สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 5 กับ 8 นะ ตัวรอง 60 61 62 63 65 68 69 90 91 93 95 96 97 98 99 เลยนะ 869 693 58 958 692 นะคะ จับคู่ก็ 6886 6556 9559 9889 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ่าย 3 กับ 6 9 กับ 2 30 31 32 36 39 60 62 63 67 69 จับคู่ก็ 36 63 32 23 39 93 69 96 26 62 นะคะ 639 362 462 932 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ ใครจะเล่น VIP ก็กลับจับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ